เชิญค่ะโอเคค่ะไปเลยลูก
ไปไปรู้เลย
ฝากน้องด้วยนะเมื่อกี้ตัวอย่างแบบน่ากลัวมาก
พูดดังๆครับผมพูดดัง
พูดดัง
ๆเรานั่งพูดอย่างนี้เลยเหรอ
มาได้ถูกเองมา แป๊บนึง
ๆอืม
มองตรงนะไม่ต้องมองพวกพี่นะ
ได้ครับ
มาซีซั่นนี้แล้วค่ะ
ดุลบาสยังไงคะลูก
เราไม่เริ่มใช่ไหม
ครับผม
ไปเลยค่ะ
เลยนะไปเลยนะลูกนะ
พูดดังหน่อยนะลูก
ได้ครับ
ครับซีซั่นนี้ก็ เป็นสิ่งที่แม่ๆผมหรือว่าใครๆหลายๆคนรอคอยมากเพราะว่าเป็นการที่ผมมีคู่ครั้งแรกจากการถูกโหวตนะครับผมที่ทุกคนโหวตกันเนาะ
ได้ครับ
ก็อยากให้ทุกคนมาติดตามบทบาทที่ทุกคนรอคอยจากผมนะครับยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผมกับ Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่น2ครับ
ไงบ้าง
เมื่อกี้ถามว่าไงนะครับ
ครับซีซั่นนี้
รู้สึกยังไงใช่ไหมครับก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจากซีซั่นก่อนเนี่ย story มันค่อนข้างแบบคลุมเครือใช่ไหมฮะแล้วพอมาซีซั่นนี้เนี่ยทุกอย่างมันเริ่มแบบชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยเข้มข้นมากขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามจริงๆนะครับว่า บทสรุปเรื่องราวความรักของหมอธนูกับวายุแล้วก็ คู่อื่นๆเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ใช่เป็นยังไงเพราะว่าคู่ของเราก็มีคุณปารวีนะครับที่กลับมา แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะแล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะเจาะกับผมกับพี่ธนูกำลังจะโอเคกันพอดีครับผมยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เอาใจช่วยวายุด้วยนะครับ
ใช่
มีดราม่าพอสมควรนะกับซีซั่นนี้มีร้องห่มร้องไห้ดราม่า
ดราม่า เรื่องดราม่ามีอยู่แล้วครับผม
มีอยู่แล้ว
เพราะว่า มันเข้มข้นมากผมบอกเลยว่า
หนักไหม หนักไหมซีซั่นนี้บาส
ซีซั่นนี้หนักไหม สูสีกับซีซั่นก่อนเลยนะเพราะมีหลายคู่ด้วยที่ดราม่าไม่ใช่ว่าแค่คู่ผมคู่เดียว
อ่า คู่เราดราม่าหนักขนาดไหน
ส่วนมากคู่เราไม่ได้ดราม่าหนักขนาดนั้นแต่ว่าจะมีเรื่องอื่นๆให้ดราม่าอีกครับผม
เหมือนอารมณ์เป็นคอนฟ lict ระหว่างความสัมพันธ์นะครับที่เข้ามา
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้เสียงที่กระหึ่มเลยนะฉาก love scene อ่ะ
เออ
เป็นไง
ผมยังนั่งกรี๊ดอยู่ข้างล่างเลยครับ
มันยิ่งกว่าเดิมไหมคะมันยิ่งกว่าเดิมไหม
บอกมันยิ่งกว่าเดิมมากๆครับแล้วก็ บอกเลยว่าผมยังไม่เคยเจอซีนอย่างนี้มาก่อนตั้งแต่เล่นวายมาและรอบนี้เป็นครั้งแรกครับ
จริงๆบน love scene มันมีความดราม่าปนอยู่ไหมคะหรือว่ามันแยก part เป็นหวานไปเลยหรือ
หอมหวานเลยครับผมบอกเลยยังไงก็
เออ
ไม่อยาก spoil เยอะครับผม
เราไม่ยิ่งกว่าที่เห็นใน teaser ใช่ไหมคะ
<laughs> โอ้ยมีหวานกว่านี้เยอะครับ
วันนี้เยอะมากครับต้องไปติดตามใน Gen Y The Series Season 2ครับ
แรงขนาดไหนคะดุลบาส
โอ้โห
อุ๊บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้ติดตามกันพอดีนั่นแน่
เออ แต่
เอาเป็นว่าไม่ยอมแพ้ใครแน่นอนนะ
เออ
บาสคิดนานไม่กว่าจะตัดสินใจยอมเล่น
ครับ
จูบจริงเมื่อกี้
เออมันจูบจริงอะลูก
โอ้ย ผมสบายสบายอยู่แล้วครับ
เออ
ต้องนัดแนะกันยังไงครับกี่ take scene นั้นน่ะ
อะไรนะ ก็ มุมละเทคแต่ว่าหลายมุม
เออ
ใช่
งั้นแสดงว่าต้องจูบหลายรอบสิคะถ้าหลาย take
ก็แน่นอนครับเพราะว่า
แน่นอนครับแน่นอน
ขยี้ให้เข้มข้นมากซีนนี้คือดีแน่ๆครับ
ยังเขินกันอยู่ไหมคะจูบกันเยอะ
ครับ5 4 3 2อะไรนะครับขอโทษนะครับ
ๆยังเขินกันอยู่ไหมคะ
เขิน
ยังเขินกันอยู่
จูบกันเยอะขนาด
ไหม
ไหมไม่
นี้เออ
ก็ มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะแบบมันเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานแล้วก็เพิ่งมาเข้าซีนกันได้แบบ1-2ซีซั่นเนาะก็ต้องทำความรู้จักกันมากกว่านี้แต่ว่าจริงๆก็
อืม
แอบ เขินอยู่เรื่อยๆครับผม
ผมว่าผมไม่เขินนะแต่ว่าเขาจะเขินหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องถามเขาเอง
ขี้โม้ครับขี้โม้อย่าไปเชื่อครับ
อ่า
อดุลกลับมารอบนี้เริ่มถ่ายมาตอนหลังเนี่ยหุ่นเริ่มกลับมา continue ยัง
หุ่นใช่ไหม
เออมันผอมลงไหมลู
หุ่นกลับมา continue หรือยังจากก่อนห
ก
โอ้โ
น้านี้
เออ
หถามเรื่องนี้เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวมาใหม่
เราข้ามเรื่องหุ่นไปเลยได้ไหมครับ
เริ่มคือมันไม่เรียกว่า continue ครับมันเรียกว่าเป็นหมอธนูในอีกเวอร์ชันมากกว่านะครับเพราะว่า ด้วยความที่โตขึ้นก็อาจจะแบบล่ำขึ้น
ล่ำขึ้น
อ่าเรารู้ได้ไงบาส
แต่ว่ายังแซ่บเหมือนเดิม
รู้ได้ยังไง
เอาสัมผัสมาแล้วครับ
อ่า เนี่ยดีรับส่ง
รอไปดูครับ
เราไปดู
น่าไม่ฉากถอดเสื้อโชว์ซิกแพคด้วยนะเมื่อกี้
เออ
เป็นไง
จริงๆก็ไม่คิดว่าจะเห็นใน teaser เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ดูมาก่อนตกใจเหมือนกันตกใจเหมือนกันนะครับ
เออ
โอเคไหมฮะกับเห็นภาพในมือเราใน
โอ้ย
teaser
happy มากครับผมเห็นทุกคน มีความสุขตามก็ดีแล้วครับผมแค่นี้ผม happy แล้วครับแค่ teaser ออกมาทุกคนชอบก็ขอบคุณมากๆเลยครับ หายเหนื่อยไปเปาะนึงครับ
ครับผม
มีความกังวลกับกระแสของซีซั่นนี้ไหมเพราะว่าซีซั่นที่แล้วมันทำไว้ดีมาก ติด
ไม่
ทวิตตอนเลยอะ
ครับผมก็ไม่ได้กังวลกับอะไรครับผมเพราะว่าผมคิดว่า
คนสมัครครับ
เราเหมือนกับแข่งกับตัวเองมากกว่าเอาชนะตัวเองมากกว่าครับผม
ใช่
ใช่
ถามถึง
นี่
ปกด้วยกันหน่อยค่ะ
นิตยสารแพรว
ครับ
ขึ้นปก
จริงๆเราขึ้นปกของแพรวแล้วก็ลิปกระทง
ขึ้นสัปดาห์
สุดสัปดาห์สุดสัปดาห์
เอาสุดสัปดา
แล้วก็มีในเล่มของอะไรนะ
ห์ลิปกระซอง
ลิกาซองครับ
เป็นไงบ้างกับการไปถ่ายทำนิตยสาร
ก็
โอ้
เป็นการถ่ายแฟชั่นด้วยกันครั้งแรกนะฮะ ก็ มันก็รู้สึกเป็นอีกงานหนึ่งที่เราเพิ่งทำด้วยกันครั้งแรกผมก็ยังต้องแบบเรียนรู้กันครับผมแต่ว่าทุกอย่างออกมาด้วยดีครับผม
คอนเซ็ปต์อะไรบาสที่ไปถ่ายวันนั้นนะ
ก็เป็นแฟชั่นนะครับเป็นหลากสีบ้างเรียบๆบ้างขาวดำอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบแฟชั่นจ๋าๆหน่อย
กระแสตอบรับจากแฟนคลับก็คือฮาพอสมควรกันนะ
ชอบครับ
น่ารักครับน่ารัก
น่ารัก
เทรนแบบ
ติดเทรนด์ทวิต
แฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยเราได้ดูไหมคะ
จริงๆก็เห็นอยู่ประจำนะครับเพราะว่า
ดูตลอด
แม่ๆแฟนๆก็ ให้การตอบรับเราเป็นอย่างดีครับผมแฮชแท็กดุลบาสอะไรที่เกี่ยวกับดุลบาสจะขึ้นที่1ที่2อะไรอย่างนี้ตลอดเลยครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support สนับสนุนแล้วก็ผลักดันเราให้ขึ้นเทรนด์นะครับผม
เราเป็นเหมือนเล่มแรกของปีด้วย กดดันไหมคะ
หมายถึง
หมายถึงว่าเป็นของปีหน้าเป็นเล่มแรกเลย
เป็นเรื่องแรกไม่กดดันนะครับผมว่าเราทำงานเราก็ตั้งใจทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าทีมงานก็สุดยอดอยู่แล้วครับผมยังไงก็ออกมาดีแน่ๆครับ
ครับ
เนาะ
โอเคครับ
โอเคค่ะถ่ายรูปนะคะ จุนบาสหมดตัวนะคะ ต้องปล่อยค่ะ ต่อไปคิงคอกค่ะ
มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปค่ะ ขออนุญาตเอาไฟชิงออกให้หน่อย ทีนึงอ่ะมา ได้ได้